มาพบกันอีกครั้งนะครับในเพจแปะปากมากนะครับ เป็นคลิปประจำวันวันนี้ก็มีโปรแกรมนะครับลิเวอร์พูลจะลงสนามในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับกับทางด้านเอเวอร์ตันนะครับ หลังจากเมื่อวานนี้นะครับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เอาชนะทางด้านวัตฟอร์ดไป 5-1 ก็ทำให้พวกเขาฉีกหนีลิเวอร์พูลออกไปเป็น 4 คะแนนนะครับวันนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับมา ทำ แต้มเพื่อไล่จี้เข้าไปให้เหลือแต้มเดียวให้ได้เหมือนเดิมก่อนที่จะเข้าสู่การแข่งขันในพรีเมียร์ลีกอีก 5 นัดสุดท้ายนะครับตรงนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงสำคัญที่ลิเวอร์พูลจะพลาดไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น ในเกมนี้นะครับมันก็ถือว่าโดยปกติเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์ก็เป็นเกมที่หนักอยู่แล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลเองจะมีเกมพิเศษเหนือกว่าทีม Big Six ทุกทีมตรงที่เราจะมีเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์เพิ่มมาอีกหนึ่งนัดนี่นะครับที่ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญและก็หนัก แล้วก็ตอนนี้นะครับทั้ง2ทีมไม่ว่าอะไรปกติเนี่ยเจอกันมันก็แย่อยู่แล้วนะครับมันก็ใส่กันเละเทะมีใบแดงมากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์ของการเจอกันอะไรก็ตามแต่ สถานการณ์นะครับของ2ทีมมาเจอกันในชั่วโมงนี้มันทำให้เกมนัดนี้มันเข้มข้นขึ้นไปอีกนะครับสถานการณ์ที่ว่ากันมันเป็นสถานการณ์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลยนะครับเป็นสถานการณ์ที่ทีมหนึ่งนะครับกำลังต้องการแต้ม3แต้มเพื่อไล่ล่าแชมป์ อีกทีมหนึ่งต้องการ3แต้มเพื่อดิ้นรนหนีการตกชั้นเอาละไง มันมาเจอกันในสถานการณ์แบบนี้เพราะฉะนั้นก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะทำให้ความเดือดดาลของเกมนี้มันมากขึ้นไปอีกนะครับสิ่งที่ตามมาก็คือเรื่องการจัดทัพเจอร์เก้นคล็อปจะเอายังไงล่ะทีเนี้ย เพราะว่า มันมีส่วนสำคัญนะครับเกมในกลางสัปดาห์ยังเป็นเกมใหญ่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับลิเวอร์พูลต้องพบกับบียาร์เรอัลอย่าลืมนะครับ อาการบาดเจ็บที่จะพ่วงมาจากเกมนัดนี้เรายังไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น เราได้เห็นเฟอร์จิลฟานไดค์พักทั้งฤดูกาลมาแล้วนะครับจากเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์นี่แหละ เราได้เห็นเตียโก้ อัลคันตาร่าโดนเสียบดื้อๆแบบไม่มีความจำเป็นโดยริชาร์ลิซอน ทำให้ต้องพักยาวไปถึง2เดือนกว่าจะกลับมาเข้าที่เข้าทางใช้เวลานานพอสมควรเหมือนกันมันก็มาจากเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์นี่แหละครับเพราะฉะนั้นตรงจุดนี้นะครับ การจัดทัพผู้เล่น ที่จะลงสนามไปเล่นเนี่ย สำหรับเจอร์เก้นคล็อปมันเป็นสิ่งที่น่าสนใจเหมือนกัน เจอร์เก้นคล็อปเองที่ผ่านมาเราจับกระบวนท่าเขาค่อนข้างยากเหมือนกันในเรื่องของการ เลือกผู้เล่นลงสนามนะครับเพราะเจอร์เก้นคล็อปเองค่อนข้างจะใช้การวิเคราะห์ การจัดผู้เล่นเป็นนัดต่อนัดว่าจะเอาอย่างไรดีโดยมีองค์ประกอบรวม ที่ทำให้เขาเข้ามาคิดนะครับว่านัดนี้จะเล่นยังไงจะเปลี่ยนใครอะไรยังไงแบบไหนจะใช้แผนไหนมันจะไม่ค่อยมีอะไรที่เป็นรูปแบบตายตัวที่แน่นอนนะครับหากเจอร์เก้นคล็อปมองว่า เกมนั้นเนี่ยกับเอเวอร์ตันเนี่ยเขาต้องการน็อกเอเวอร์ตันให้ได้เร็วที่สุดเขาอาจจะจัดทัพชุดปึ๊กชุดใหญ่ลงไปเลยแล้วก็ทยอยเปลี่ยนตัวสำคัญออกมานะครับเอาเป็นว่านัดเนี้ยเท่าที่ดูเนี่ย มันก็จัดได้อยู่2อย่างเหมือนกันนะครับการ rotation ของเจอร์เก้นคล็อปเพราะว่า พวกเขาเอง สามารถที่จะหมุนเวียนเปลี่ยนนักเตะได้ค่อนข้างเยอะเนื่องจากว่าตัวเลือกในทีมมันมีให้เลือกใช้ค่อนข้างจะมากมายนะครับอาการบาดเจ็บของผู้เล่นโดยส่วนใหญ่แล้วแทบจะไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้นนะครับเพราะว่า ลิเวอร์พูล ยังอยู่ในสภาพที่ทุกคนพร้อมที่จะ มายืนเข้าแถวให้เจอร์เก้นคล็อปจิ้มเลยล่ะตอนนี้นะครับทั้ง เจอร์เก้นคล็อปอาจจะใช้ชุดใหญ่ลงสนามได้นะครับอาจจะใช้ทั้ง โจเอลมาเต็ปลงคู่กับทางด้านเฟอร์จิลฟานไดส์เลยก็ได้นะครับ2ตัวข้างนะครับยังจะใช้ทั้งเทรนต์นะครับแล้วก็ใช้ล็อบโบในการลงสนามมิดฟิลด์จะใช้ฟาบินโญ่เลยก็ได้ครับจัดทับกับติอาโก้เต็มๆลงไปเลยลงไปบดขยี้นะครับโดยใช้จอร์แดนเฮนเดอร์สันหรือนาบี้เกอิต้าก็ได้แล้วแต่นะครับแล้วก็กองหน้าก็เป็นซาร่านะครับยังไงก็ต้องลงไปยืนค้ำความฟิตของซาร่าไม่มีปัญหามาเน่ยังลงสนามได้แล้วก็จะใช้ดิโอโก้โชต้าหรือดิอาสลงก็ว่ากันไปตรงจุดนี้ถือว่าเป็นการใช้ทีมชุดใหญ่ๆลงเล่นนะครับในขณะเดียวกัน เจอร์เก้นคล็อปอาจจะ ใช้ตัวสำรองลงสนามบางเกมก่อนบางตัวก่อนก็ได้โดยเฉพาะในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับมิดฟิลด์เราอาจจะได้เห็น เคอร์ติสโจนส์ลงมาเสียบแทนนะครับเพื่อเก็บกำลังสำคัญอย่างทางด้านติอาโกอาคันตาร่าไว้ก่อนก็ได้นะครับกองหน้า อาจจะได้เห็นผู้ช่ำชองในการทำประตู ในศึกเมอร์ซีไซด์ดาร์บี้แมตช์อย่างดีวอกโอริกี้ลงสนามเป็นประเดิมตั้งแต่ต้นเลยก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะอย่าลืมนะครับดีวอกโอริกี้ คือนักเตะที่ยิงประตูใส่เอเวอร์ตันได้มากที่สุดในทีมของเจอร์เก้นคล็อปชุดนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือการหมุนเวียนน่าสนใจมากนะครับอย่างที่แปะบอกเลยอาการบาดเจ็บ ที่ตามมาหลังจากเกมนี้ความเดือดดาลเนี่ยมันอาจจะทำให้เจอร์เก้นคล็อปต้องคิดอีกสักนิดหนึ่งว่าจะจัดทัพอย่างไรส่วนในแง่ของผลการแข่งขันนะครับในแง่ของรูปแบบการเล่นหากวัดกันโดยเฉพาะฤดูกาลนี้แล้วเอากันตรงๆเลยไม่ได้ดูถูกทีมเพื่อนบ้านเลย นัดนี้ลิเวอร์พูลมีโอกาสที่จะเก็บ3คะแนนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะอยู่แล้วนะครับแต่จะเก็บยังไงในสภาพแบบไหน คิดว่าไม่น่าจะพลาด 3 แต้มในนัดนี้นะครับแล้วก็ทำให้เอเวอร์ตันไปดิ้นรนหนีการตกชั้นของพวกเขาต่อไป นะครับเหตุผลที่ว่า ลิเวอร์พูลน่าจะเก็บ 3 แต้มได้ก็เพราะว่าฟอร์มการเล่นนะครับอันนี้เราเอาแบบเนื้อเนื้อเน้นๆเอาแบบว่าไม่ได้แบบว่ามีการอวยอะไรเลยนะครับ กองหน้าดีกว่ากองกลางดีกว่ากองหลังดีกว่าผู้รักษาประตูดีกว่าทีนี้อยู่ที่รูปแบบการเล่นลิเวอร์พูลเอง มีการเข้าทำหลากหลายเอเวอร์ตันเองกำลังมีปัญหาของพวกเขาอยู่นะครับสภาพความสมบูรณ์ของผู้เล่นก็ไม่ดีนะครับในนัดนี้เพราะฉะนั้นมองในเหลี่ยมไหนก็แล้วแต่ไม่น่าจะมีปัญหาแต่ที่ ห้ามไม่ได้นั่นคือความเดือดในเกมตรงนี้นะครับเป็นจุด point สำคัญที่จะทำให้เกิดอะไรขึ้นในเกมนี้นะครับใบแดงจะมีไหมใบเหลืองจะกี่ใบเดี๋ยวลองติดตามดูนะครับแต่สำหรับผลงานของทางด้านเจอร์เก้นคล็อป กับ เอเวอร์ตันในยุคของเขานะครับคงต้องบอกว่าคล็อปมีสถิตินะครับชนะ 8 เสมอ 5 แพ้นัดเดียวในฤดูกาลที่แล้วนะครับในช่วงที่ลิเวอร์พูลสภาพผู้เล่นไม่สมบูรณ์เอาซะเลยนะครับแล้วก็เป็นการแพ้เอเวอร์ตันในรอบตั้งเป็นร่วม 20 ปีเหมือนกันเพราะฉะนั้นนัดนี้อาจจะได้มีการถอนแค้นกันทบต้นทบดอกกันยังไงบรรยากาศในแอนฟิลด์ยังมีส่วนช่วยเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นภารกิจนะครับหากลิเวอร์พูลยังต้องการที่จะไล่บี้เป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกต่อไปเกมนัดนี้ลิเวอร์พูลต้องห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ3แต้มเท่านั้นที่ลิเวอร์พูลจะต้องเอามาให้ได้และเป็น3แต้มที่จะเข้าไปบีบ ค้ำคอให้ทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้อย่าพึ่ง ทำอะไรที่ คิดว่ามันจะหมูหวานในการเข้าไปนะครับ ไปได้ง่ายๆต่อไปนะครับลิเวอร์พูลมีหน้าที่ของตัวเองเหมือนกันคือทำอะไรก็แล้วแต่ชนะให้ได้ในเกมที่เหลือทั้งหมดแล้วทุกอย่างมาว่ากันเมื่อถึงนัดสุดท้ายจบไปนะครับนี่คือภารกิจของทางด้านลิเวอร์พูลที่จะพลาดไม่ได้สำหรับเกมนัดนี้นะครับก็ 4 ทุ่มครึ่งคืนนี้นะครับพร้อมกันที่หน้าจอใครมีสะดวกทางไหนดูทางไหนก็ว่ากันไปเลยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับขอขอบคุณทางด้านยูฟ่า800นะครับมั่นคงน้ำสูงเสียดฟ้านะครับการเงินไม่มีปัญหานะครับมั่นคงแข็งแรงก็ใครชอบก็เข้าไปไลน์แอดยูฟ่า800นะครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อีกครั้งหนึ่งว่ามีอะไรที่น่าสนใจตามติดมาสำหรับเกมนัดนี้หรือเปล่านะครับวันนี้ 3 แต้มเท่านั้นนะครับอย่าลืม